สวย สวยมาก
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
มากูมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเอาศพมันออกมาดิ
กูนะมันจบแล้ว
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วเหี้ยมันจบแล้วสวยสวย
เฮ้ยกูดูนี่ละ
แล้วก็อยากข้ามศพ
กูจะฟังเสียงมันไฟละ
แท็กไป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 แท็ก
พี่ว่าไง
เอาหน่อยเว้ย โทษพี่
ได้เว้ยอย่าเพิ่งห่วงด่านะ
ไม่ได้หมายถึงเชียร์นะอันนี้ผมหมายถึงว่าเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเมียบางลำนะเมียบางลำนะ
ลงหลังไฟ
เฮ้ยกลางไฟบางเฮ้ยกลางไฟบาง MD กลางไฟบาง MD กลางไฟบาง
โกหกนะครับ อยู่ได้ภาคดีจัด อยู่ได้ภาคดีอยู่ได้มันได้เล่นที่ไหนมึงไปดูไหนมาดิ
กลับมากลับมากลับมา
เนี่ย
ตะแกรงว่าเอามันได้นะว่ามันได้นะว่าพวกมึงชนะ
ถ้าสมมติเราจะไปไหนต้องไปด้วยกัน
ใช่ไม่ใช่นึกจะไปก็ไปเว้ย
เวลาพูดแล้วถ้าเสียงกูที่เวลากูแบบลงรถก่อน
เรียกเพื่อนมาดิเนี่ย
ว่ากูกับไอ้มอนมันจะเป็น
คิดว่าพวกมึงไหวตรงตะแกรงป่ะ
แล้ว
ช่วยเหลือแก๊งขอแจ้งสภานะ
เราไงคือพยายามจะสนใจเว้ยเอาวงในให้มัน
ด้วยนะเว้ย
บัตรแล้วก็ค่อย
เรื่องข้างนอกนี่มึงก็ว่ากูช่วยแก๊งมาเลย
ต่อเรื่อยๆนะเว้ยเหมือนไฟก่อนนะเนี่ยที่เราใช้มาน่ะ
ขอแบบ
เรื่อยๆอย่างเงียบเสียงอย่าหายมึงรู้แต่เพื่อนคนอื่นอาจจะ
ไม่ผมอยากดูของไอรอนรามเพราะว่าต่างคนต่างเปิดกล้องมันน่าดูตรงนี้ ต่างคนเราได้เห็นหน้าเห็นตา reaction ไงไอ้แบงค์เปิดกล้องไหม ถ้าไอ้แบงค์เปิดกล้องดูไอ้แบงค์ก็ได้ แต่ผมว่าต่างคนต่างเปิดกล้องอ่ะอันเนี้ยสนุก ไฟนี้อาเฉินยิงเอาเป็นมากครับผมพี่เฉินยิงหมดครับ สุดยอดครับผมพี่เฉินนะไอสัตว์อันนี้ดับเบิลเฮดครับไม่ใช่ดูไว้มึงผิดแก๊งละ
ไอห้องนั้นอ่ะ
คนมันอยาก
เดี๋ยวมาปิดหน่อยดิมาปิดหน่อยดิ
หรือไม่ก็เอามากักในโกดังนะ
ดับเบิลเฮดมันจะดันมาเนี่ย
ใช่เราเตรียมตัวให้พร้อม
ดับเบิลเฮดมันจะดันมา
กูรอเข้าหลังๆเลยนะ วางอี
กูรอกัน
เลีโอนะเลีโอนะที่
ดับเบิลเฮดมันจะเข้า เดี๋ยวผมฟัง
หรืออีกคนนึงให้ปักหลังไฟดีไหมผมว่าปักหลังไฟก็ดีนะหลังไฟเรา
ผมปักหลังไฟพี่ผมนั่งกับพี่เฟรม
ปักหลังไฟเราปักหลังสุดเลยนะจะได้อ้อมมาข้างหลังไม่ได้
มึงว่าปักหลังไฟเหรอวะ กูว่าปักษาเท่กว่าวะ นี่เป็นเวคมแฝก โทษครับ
ให้
คือมึงต้องมั่นใจเว้ยมึงถึงจะชนะ
เดี๋ยวกักศพอีก10
ครับครับบอสสายสี่
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเรื่อง
มั่นใจตัวเองเยอะมั่นใจตัวเองเยอะแต่อย่าประมาทพอ อย่ากลัว
เรื่องศพเลยหลักอ่ะ
ตับปะเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นหน้าที่กูแล้วกัน
ไอ้เหี้ยจ่อยมันเป็นส้นตีนเหี้ย
อย่าเอาง่ายๆฟังเอาแค่นี้พอปืน
เอฟเฟกต์มีกล่องซ่อมป่ะ
เรายิงอย่าคนที่เล่นอย่าซ้ำ
เฮ้ยกูดูนี่ละ
แล้วก็อย่าข้ามศพ
กูจะฟังเสียงมันไฟละ
แท็กไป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 แท็ก
พี่ว่าไงว่าไง
เอาหน่อยเว้ย
โทษพี่
ได้เว้ย
อย่าเพิ่งห่วงด่านะ
ไม่ได้หมายถึงเชียร์นะอันนี้ผมหมายถึงว่าเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยทั้งคู่เอาหน่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยสู้ๆนะทุกคน
เฮ้ยมันเดินไฟเหมือนกัน เอ็ดวีก็เดินไฟ
มอง
ไอ้เหี้ย
ชั่นเขียวมองชั่นเขียว
สงสัยมันน่าจะมีคนแบบ มันน่าจะมีคนแบบว่าไป
มาตรงทะเลทรายเลย
เอาเคลื่อนมาพร้อมกันเลยเคลื่อนมาพร้อมกันเลยเคลื่อนไปเคลื่อนไป
มึงขับไปมึงดูซ้ายดูขวาด้วยนะเว้ยว่ามัน
อย่าปล่อยศพเพื่อนออกนะเว้ยพยายามดูดีๆนะ
มันจะเอาศพเพื่อนเราไปนะมึงรักเพื่อนเยอะๆนะเว้ยมึงเห็นเพื่อนมึงเอาเพื่อนก่อน
มึงฟังนะทะเลทรายพุ่มเยอะนะ
เพื่อนในวออย่านัวตอนจังหวะปั๊มอ่ะฟังเสียงบัสคนเดียวอย่าพูดอะไรกันเยอะ
มึงฟังกูนะ
ตรงด้วยกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจะได้วันนี้ก็เป็นศึกแห่งการตัดสินระหว่าง SMD กับ Demon Head ก็ขอให้ SMD ชนะแคล้วขาดไปด้วยความปลอดภัยด้วยเทินสาธุ เอาเว้ย MD on the top เว้ยพิมพ์ชัดมา SMD
วิชั่นเพื่อนเราอ่ะใครอ่ะ
เพื่อนเยอะรักเพื่อนเยอะ
เอาเว้ยข้างหน้าเลยเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วด้านหลังรถกบเต็มเลย
กลับมาถึงยังกลับมาถึงยัง
รอเข้าหลังๆนะเล่นเลยเล่นเลย
เว้ย
นี่
อย่ากลัวอย่ากลัวเล่นเป็นตัวเองเพื่อนอย่ากลัว
ไหวไหวไหวสู้ได้สู้ได้
เฉยๆเลยอ่ะเอาดีเอาแม่งดี
ใช่ไหมเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับใช่ไหม
โอเค SMD จะไม่ไปนะ
สั่ง
ยังไงเราก็ไหวนะแจ็คเพื่อนเราต้องเป็น MVP นะไฟเนี่ย
ดูดีนะระวังระวังระวังมีรถพังฟรีนะเว้ย
สวยสวย MD on top สวย
เรามากกว่ามันนะเว้ย
สวย
เรามากกว่ามันก่อนนะ
อันนี้มันนะอันนี้
พิมพ์ไปเลยพิมพ์ไม่ต้องแม่งคนอื่นพิมพ์แล้วไอ้เหี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยไอ้ซัดมึงก็พิมพ์ไปสักบรรทัดเดียวก็พอแล้ว
ดูกูไม่เห็นกูไม่เห็นด้านบน
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่มันอยู่นี่ไม่อย่าแตกตื่น
กูไม่เห็นด้านบนแจ็คแจ็คแจ็คกูไม่เห็นด้านบน
มึงอย่า
ไหนขอเสียงไดมอนเฮดหนะครับผมไดมอนเฮดมา
มึงเอาปืนยิงดีมึงก็บอกมา
มาแล้วมันมา
ระวังระวังมันวาง EP นะอย่าให้รถเราพังนะรอบนอกรอบนอกเพื่อนรอบนอกรอบนอก
ไดมอนเฮดไม่มาเลย
ปักแล้วมันปักอย่าเข้าอย่าเข้าแจ็ค
เอ้ยมีอยู่เว้ยไดมอนเฮดก็มี
มันลงแล้วมันเล่นช้ามันเล่นช้ามันเล่นช้าร
ถกูรถกูรถ
เดี๋ยวกูชนให้เพื่อนเดี๋ยวกูชนให้
มันเอาวง
มันชนกันเด็กทำพ่อมึงไงวะ
เอาไปปักประมาณเอาไปปักประมาณ
ใครมีพ่อใครมี
ปักประมาณนี้ไปปักมาได้เลยตอนนี้มันลงรถเยอะมาก
มันจะวางหลังบ้านแล้วนะ
ปักษาดิปักษาปักษา
แจ็คแจ็ครอรอรอ
เร็ว
แล้วนะมึงเอารถไปด้านนอกนะเอารถไปด้านนอก
ไปป่าหลังบ้านมาแล้วนะป่าหลังบ้าน
สวยสวยสวยปักสวยปักสวยปักสวย
มันจะมาปักหลังบ้าน
เรายังไม่ได้ออกครับอ๋อออก
สวยมากปักโคตรสวย
ขยับมาขยับมาทีละนิดขยับมาทีละนิด
แพ้เพราะคาถา
แจ็คระวังมันได้มัน
ปืนอย่าขาตาย
นะโมสามจบว้ามึงบอกว่าจะแพ้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเมียบางลำนั่นน่ะเมียบางลำน่ะ
ลงหลังไฟ
เฮ้ยกลางไฟบางเฮ้ยกลางไฟบาง MD กลางไฟบาง MD กลางไฟบางโอ้ย MD กลางไฟบาง MD กลางไฟบาง
ลงไปเอา ลงไปเอาลงไปเอา
มีอยู่ปะ
เออออกไปก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง เล่นอยู่ พี่เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
เพื่อนดันขึ้นมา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 เลยเห็นเทล่าขาเป้าเห็นเทล่าขาเป้า เห็นเทล่า
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เฮ้ยเล่นซ้ายหน่อยซ้ายมือหน่อยเล่นทางซ้ายหน่อยเล่นตรงรถมาหน่อยซ้ายมือเล่นตรงซ้ายหน่อยเล่นตรงซ้ายหน่อยเพื่อน
ขึ้นมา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 
ไปแล้วเหนื่อยแล้วยันมายันมามันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เล่นไปตัวเล่นไปตัวเล่นไปตัว
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปอย่าไหล
ฮัลโหลฮัลโหลแม็กมาเล่นฟรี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 เอ็มดีแม็กมาเล่นฟรีเอ็มดีแม็กมาเล่นฟรี
ชุบดิชุบดิมึงชุบดิ ชุบไปชุบไปกูกัน
เพื่อนชุบเพื่อนมึงชุบเลยมึงชุบเลย
สวยพี่สวย
มันออกมาดิพี่หมึกตัวนี้เกิดนะพี่หมึกตัวนี้เกิดเตรียมกดมันนะพี่ในข้างผมที่ผมอุ้มอยู่มันจะเกิดมันจะเกิด นี่เกิดแล้วพี่หมึก ชุบ
ชุบยิงหน่อยยิงหน่อยปืนขวามือ
เล่นตรงนี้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  เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
สวยสวยสวยฮัลโหลพี่ลึกไปลึกไปฮัลโหลพี่ลมลึกไปพี่ลมลึกไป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 พี่ลมลึกไปพี่ลม
เอาศพไปทิ้งเร็วๆเอาศพไปทิ้ง
ไปไปไปให้มันรีบ
เล่นหน่อยกลับไปเล่นหน่อยกลับ
พี่ยกยิงให้ผมดิพี่ยก
ฟังเสียงกูเล่นด้วยกันไว้อย่าแยกอย่าแยก
เฮ้ยมาเล่นหน่อยมาเล่นกับเพื่อนหน่อยมาเล่นกับเพื่อนหน่อย
ไปเล่นในวงไป
โอ้พี่จอยเฮียชุบดิสวย
ดันมามันดันมา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะ
เฮ้ยขอหน่อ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 ย
ได้บูได้บูได้สวย
โอ้ยพี่จอย
เล่นตัวหาเพื่อนที่หา
ตีพลาดเลยอ่ะ
หาตบเพื่อน
โอ้โหตายหมดคุย กูตายปุ๊บจบเลยไอ้เหี้ย อะไรวะอีกแล้วอ่ะ น่าเบื่อจัด
ค่อยๆนะค่อยๆเฮ้ยมึงประมาทจังวะ
มึงไปปิดนี้มึงมาปิดนี้มึงมาปิดนี้
โอ้ยเหี้ย
มาเข้ามาหน่อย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  มึงพูดเลยดิ มึงพูดดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาไปไหนไอเด็กเหี้ยไอปลายแถวไอส้นตีนไอหน้าส้นตีนไอเด็กเหี้ยไออัปลักษณ์ไอเหี้ยไปไหนล่ะไอสัตว์
กูเก่งกว่ามึงก็พอไม่ต้องพูด
มึงก็มาดิมาดิมาดิเก่งๆกูอยากเจอว่ะเก่งๆอ่ะเก่งๆกูอยากเจอว่ะไอเหี้ยไอตัวเหี้ยนี่ว่ะที่ไปจิ้ม SVP อ่ะไอตอนละแพ้เขาว่ะไอส้นตีนเนี่ย
กูเก่งกว่ามึงก็พอไอกระจอก
ไหนขอดูคนเก่งหน่อยขอดูหน้าคนเก่งหน่อยขอดูหน้าคนเก่งหน่อยไหนคนเก่งไหนคนเก่ง คนเก่งคนเก่งโดนลงแข่งดิคนเก่งโดนลงแข่งดิไอ้ควายไอ้กากไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควย
ใครมาตีกูว่าตีปุ๊บจบเลย
ขวามือโฟนขวามือโฟนขวามือเพื่อนโดน
ไอ้เหี้ยชอบตีกันเองกูน่าเบื่อจัดเลย
ไปไหนอะไปไหนไปไหน
ไม่ใช่กระโปรงไอ้เหี้ยนี่
โคตรเอ๋อเลยอ่ะ
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อยช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อยรีบลุมยัดรีบลุมยัดเอามีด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 
ทำครัวไอ้เหี้ยกากทำครัวไอ้เหี้ยกาก
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยชิปอยู่ คุยกระจอกไอ้สัตว์แพ้เหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิมไอ้เหี้ยเสียตลอดแพ้เหมือนเดิมไอ้เหี้ยเสียตลอดแพ้เหมือนเดิมแพ้เหมือนเดิม
โอ้ควยน่าเบื่อจัด
คุยกระจอก
สวย สวยมาก
เอาเล่นกับเพื่อนไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
มากูมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเอาศพมันออกมาดิ
กูนะมันจบแล้ว
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วเหี้ยมันจบแล้วสวยสวย
ไอ้เด็กเปรตไอ้เด็กเปรตไอ้เหี้ย
คุยกระจอก สวยเหี้ยสวย
กูไม่ได้แม้แต่
ป่วยสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ที่มึงสู้กูไม่ได้เพราะว่ามีไอ้หมึกมึงลองคิดภาพดิมีไอ้หมึกแม่งแพ้ตลอดอ่ะไอ้ตัวปัญหา
เฮ้ยเฮ้ยรถลุดรถลุดอาสามสี่ลุดอาสามสี่ลุดอาสามสี่ลุด
ไอ้เหี้ยควายไม่รู้
อาสามสี่ลุดอาสามสี่ลุดไปเลย
ขอบคุณรถฟรีขอบคุณรถฟรีขอบคุณรถฟรี
เดี๋ยวให้
พูดอะไรแบบเฮ้ยชอบฟังไม่ใช่เหรอไม่ชอบฟังไม่ใช่
โปโลโปโลให้กูลากไหมกูลากไหมกูลากไหม
เอ้ยพี่จะขับหรอแม่พวกพี่ตั้มหมอ
อ่ะพี่ตั้ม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 จะลากป่ะ
ตั้มเอาไป
พี่ตั้ม
เฮ้ย กูไอเป็นเลือด
มากูเองมากูเองทางนั้นมา
ฟังกูห่อเลยห่อ
มาขึ้นมาขึ้นมา
มึงต้องบอกในทวิตด้วยนะ
เออ
ได้ไหม
ลามีหอบปะ
ไม่มีเดี๋ยวกูขับเอง3 4
ไม่บางรามเอาให้พี่แจ็คกี้ขับ
เฮ้ยแจ็คขับอ่ะแจ็คจะขับป่ะถามแจ็คดิแจ็คเอาป่ะ
กูนะ34ไม่ต้องใช้มึงเอาไปจอดแอบไว้ไม่ให้ไม่ใช้ทั้งคืน
ไม่พี่มันเต็มบบเลยมันเผาแน่
ไม่
มันเผาแน่พี่เชื่อผมดิมันเผาแน่มันเต็มบบแล้ว แจ็คมาเดี๋ยวผมถ่ายก่อนแจ็คเมาแจ็คเมา หลบดิถ่ายรูปก่อน
แจ็คเลย
มึงถ่ายหน่อยได้ปะ เฮ้ยแจ็คไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
แจ็ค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 ไปเจอแจ็คไปเจอผู้เมืองแจ็คผู้เมืองมาสามสี่มา ผู้เมือง
สองเลยนะ
มาแจ็คแจ็คกูไปด้วยมา แจ็คไปกับเราไป
อุ้มเลยก็ได้นะ
เก่งมากเว้ยพวกมึงเก่งมาก
แจ็คมา
ต่อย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 
เร็วเร็วเร็วแยกรีบออกไปไฟเร็ว
ใครมีศพออกเลยใครมีศพออกเลย
ศพออกเลยตำรวจตรงนั้นมึงอย่าด่าตำรวจดิ
แจ็คมาแจ็คมาผู้เมืองมา ตรงเพชรตรงเพชรตรงเพชรนะ
รอลงมาเหมือนเดิมชิว
แย่นัวนะชนะแล้วนะเพื่อน
เหมือนเดิมใจเช้าไอ้เหี้ยฟัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอเป็นเลือด ขี้จะเป็นเลือดไหมเนี่ย
ขึ้นมาก่อน อ่ะลำเลข90 90ลำเลข90
กูลงมนทินเลย แล้วมนทินแม่ง ไม่สำเร็จเนี่ย ทำไง ไม่กูบูชาไปแล้วไง ขี้เป็นเลือดแน่เลยไอ้เหี้ย
ไป
ไป
แจ็คขึ้นมาแจ็คขึ้นมาแจ็คขึ้นมาไม่เป็นไร34ไม่เป็นไร ขึ้นมาขึ้นมา
ใครมือเปล่ามั่ง
เอาไงดีวะ
ใครมือเปล่ามาเอา
มีไหม34 34มันเอาไปแล้วนะ34มันเอาไปแล้วนะแจ็คแจ็ค
รามเข็มขัดรามเข็มขัดอย่าตื่นเต้นราม
ตัวเดียว
เร็วเร็ว
ไป สวยงาม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งศพหลุด
ดมยาหน่อยไหม
มันโง่จริงวะมันเอารถบ้าปะวะ
ดมดิดมดม
แจ็ค แจ็คแจ็ค
มันตามศพนะมันตามศพนะ
ลำเลข
ว่างมาในไฟ
เลขอะไร
ใครมือ
90ข้างหลังตำรวจมาข้างหลังตำรวจมาไปก่อน
มาในไฟหน่อย
ตำรวจมา
มาในไฟด่วนต้องมาต้องมาต้องมา
เอาไปกำลังไปกำลัง
ยาดมอีที่อะไรยาดม อีอะไร
มือว่างไปมือว่างไปมือว่างไป
ฟังพี่ตามฟังอีก
คำสั่งดีๆดิ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ผมมีปืนโบสี่ใครมีปืนเอามาแลกไหมใครมีใครเอามาแลก
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆไอเสือใจเย็นๆใจเย็นๆวันนี้เซียนมวยมาแล้วครับ เซียนมวยวันนี้นะครับผมจะมาแถลงการนะครับผมพักโฆษณาเมื่อกี้เนาะนะครับจากการที่ดูใบโพยของ พระอาจารย์มาแล้วเนี่ยนะวันนี้ก็ได้เห็นละหน้าที่4นะครับผมคัมภีร์ที่2วรรคที่3นะ ว่าด้วยเรื่องวันนี้ที่จะมาต่อสู้กับ Diamond Head SMD ในค่ำคืนนี้อาจจะแพ้จำนวนการต่อสู้แต่ เนี่ยอ่านให้ฟังนะแต่ว่า ตำรวจทุกหน่วยงานจะทำการช่วย SMD นับตั้งแต่บัดนี้เคส จะแทบทุกเคส แทบจะรอดทุกเคส Diamond Head ขับไม่ตึงแม้แต่ตัวเดียว อาจจะเป็นทางด้านของ SMD ที่พลิกไฟหมอตำรวจช่วยชุบและกลับมาชนะอีกครั้งได้ โปรดติดตามตอนต่อไป